ธี่หยดเสียงเพรียกจากโคตรผีโหดจนปอบกลัวธี่หยดที่หลายๆคนคิดว่าคือเสียงจากผีปอบแต่จริงๆแล้วมันเป็นเสียงจากโคตรผีที่สุดโหดและน่ากลัวกว่าผีปอบหลายเท่าจากเรื่องเล่าในตำนานสู่ภาพยนตร์สุดสยองขวัญซึ่งมีข้อมูลเพียงเล็กน้อยในอินเทอร์เน็ตแต่เราก็พยายามหาข้อมูลมาจนรู้ว่าแท้จริงแล้วโคตรผีที่ว่านั้นมันคือผีอะไรถ้าอยากรู้มาครับผมเทพแมวจะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันต่อเลย
คุณกิตจากข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเจ้าของเรื่องราวสุดลี้ลับที่โด่งดังในพันทิป มีหลายท่านถามมาก่อนหน้านี้นะครับว่าใช่เรื่องที่เคยพิมพ์ลงในพันทิปหรือเปล่าจากข้อมูลตรงนี้ใช่ครับ
ธี่หยด คือภาพยนตร์สยองขวัญที่ถูกเขียนเล่าบนกระทู้พันทิปจนกลายเป็นนิยายดังก่อนจะถูกนำมาเล่าอีกครั้งในรายการ The Ghost Radio ให้ผู้ฟังได้หลอนประสาทขนหัวลุกยามค่ำคืน
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อนนายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบไอ้วลีแปลกๆนี้จบเขาก็หันกลับมามองแม่ผมแล้วก็ยิ้มครับลางสังหรณ์ของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
และได้ถูกถ่ายทอดในรูปแบบภาพยนตร์สุดหลอนที่ทำรายได้ทะลุ100ล้านบาทเร็วที่สุดของปีครับ จากเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องธี่หยดมันมาจากจุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ได้เกิดเหตุการณ์สุดสะพรึงเมื่อเด็กสาวในหมู่บ้านห่างไกลแถบจังหวัดกาญจนบุรีเกิดเสียชีวิตลงอย่างไม่มีสาเหตุเมื่อได้ยินเสียงชวนขนหัวลุกและแย้มหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่องนี้บังเอิญได้พบสาวชุดดำปริศนาใต้ต้นไม้ใหญ่ ทำให้แย้มเริ่มมีอาการแปลกๆและหลังจากนั้นเธอได้ยินเสียงแว่วเหมือนเสียงบทสวดอะไรบางอย่างครับและในบทสวดนั้นมีคำว่าธี่หยดลอยมาตามลมทำให้แย้มมีอาการป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุและการรักษาทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจหาคำตอบได้จึงเป็นสาเหตุให้ครอบครัวของแย้มต้องพึ่งไสยศาสตร์มาต่อสู้กับสิ่งลี้ลับที่คุกคามพวกเขา จากอาการป่วยและท่าทีที่แปลกไปของแย้มไปจนถึงการที่แย้มถูกยายช่วยตัวละครในเรื่องเล่าอีกคนหนึ่งที่ชอบเล่นคุณไสยบุกเข้ามาถอนฟันของแย้มเพื่อเอาไปทำพิธีย้ายร่างซึ่งเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ด้านมืดและการพบของสดเหม็นเน่ากับอาจมของเสียในกอไผ่ รวมถึงอาการของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อและถูกคว้านอวัยวะภายในไปจนหมดเมื่อเอาข้อมูลเหล่านี้มารวมๆกันและอาการที่แย้มแสดงออกมามันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีครับนั่นคือการถูกผีปอบเข้าสิง แล้วผีปอบคืออะไร เราจะอธิบายลักษณะของผีปอบให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ตามความเชื่อโบราณ อาการผีปอบมักจะเกิดในตัวผู้หญิงที่เรียนมนต์เสน่ห์และเมื่อใช้มนต์นั้นไปนานๆเข้า สิ่งที่เรียนมาก็ย้อนเข้าตัว กลายเป็นปอบเข้าสิงในตัวของคนคนนั้น แต่บางข้อมูลก็บอกว่าผู้หญิงที่เรียนมนต์เสน่ห์และประพฤติผิดข้อห้าม มนต์เสน่ห์นั้นก็จะย้อนเข้าตัวกลายเป็นปอบสิงอยู่ในร่างของผู้ใช้นั่นเองครับ อาการของคนที่ถูกปอบเข้าทำอันตรายนั้น จะมีอาการจุกเสียด ปวดท้อง กระวนกระวาย รักษาด้วยยาต่างๆก็ไม่หาย เมื่อดูที่ลูกตาของคนป่วย จะพบว่ามีอาการกลับเกลือกผิดปกติ เมื่อรู้ว่าโดนวิญญาณปอบเข้าสิง จะต้องรีบเชิญหมออาคม มาทำพิธีเพื่อขับไล่ปอบ โดยที่หมออาคมจะใช้วิจารณญาณว่าจะปล่อยวิญญาณไปหรือจะทำลายปอบทิ้ง ซึ่งถ้าเลือกวิธีทำลายทิ้ง เจ้าของร่างนั้นก็จะต้องตายตามไปด้วย ย้อนกลับมาที่ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดกันอีกครั้งนะครับ จากที่เล่าไปตอนต้นว่า ผีในเรื่องนี้มันน่าจะเป็นผีปอบ แต่จริงๆแล้ว ผีในเรื่องธี่หยดมันโหดและน่ากลัวยิ่งกว่าผีปอบอีกนะครับ จากข้อมูลสำคัญข้อมูลแรกที่ได้มาจากบทสัมภาษณ์ของทางผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผีในเรื่องนี้มีความคล้ายปอบ แต่ด้วยความที่มันอยู่มานานนับร้อยปี ผสมกับเรื่องราวที่มีการผูกโยงกับความเชื่อเรื่องมอญโบราณ เกี่ยวกับการใช้ไสยศาสตร์ในด้านมืดทำให้ผีในเรื่องนี้เป็นมากกว่าปอบธรรมดาที่เรารู้จักกันครับ ข้อมูลต่อมาในแถบต่างจังหวัดนั้น มีความเชื่อในเรื่องผีที่ชื่อว่า ผีก้อม หรือหาก้อม หาก้อมคือผีที่มีวิชาสูงกว่าปอบ เพราะคนที่เป็นหาก้อมนั้น ต้องเคยเป็นผีปอบมาก่อน แต่ด้วยวิชาตบะที่แก่กล้ามาก หรือเคยเป็นคนที่มีวิชาไสยเวทขั้นสูง แล้วทำผิดครูจึงถูกวิญญาณที่มีฤทธิ์แรงกล้าย้อนเข้าตัวเช่นเดียวกับปอบนะครับ แต่ปอบและหาก้อมจะต่างกันตรงที่ ความแก่กล้าวิชาอาคมของผู้ที่โดนของเข้าตัว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หาก้อมมีอำนาจเหนือกว่าปอบทั่วๆไป ชนิดที่ว่าผีบ้านผีเรือนเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ยังไม่สามารถสู้ได้ มันออกหาล่าเหยื่อกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่กลัวอะไรทั้งนั้น และคนที่จะมาปราบมันได้ ต้องเป็นจอมขมังเวทที่มีฤทธิ์เดชมากกว่า หรือไม่ก็ต้องเป็นพระที่มีฤทธิ์อภิญญาสูงมาก จึงจะเอามันอยู่ เมื่อเอาข้อมูลทั้งสองข้อนี้มารวมกัน ก็พอจะมีความเป็นไปได้ว่า ผีตัวนี้อาจจะเป็นผีก้อมหรือหาก้อมนั่นเองครับ และก็ยังมีอีกข้อสงสัยหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโซเชียลอย่างกว้างขวางเลย กับความหมายของคำว่าธี่หยด ซึ่งจากข้อมูลน่าจะเพี้ยนมาจากภาษามอญโบราณ ที่มักจะพูดคำว่า เตี้ยหยด ที่แปลว่าโอม แต่ก็มีข้อมูลทางกองบรรณาธิการของเว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรม ได้สอบถามไปยังดร.องค์ บรรจุน อาจารย์ประจำคณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์มอญและวัฒนธรรมว่าธี่หยดมาจากภาษามอญว่าเตี้ยหยดที่แปลว่าโอมใช่หรือไม่ซึ่งดร.องค์ได้ให้คำตอบถึงประเด็นนี้ไว้ว่าไม่เคยได้ยินที่มาของคำไม่ชัดเพราะคนในเหตุการณ์แวดล้อมไม่รู้แค่เล่าจากความทรงจำเมื่อ50ปีที่แล้วจากนั้นคนที่ฟังรายการผีแล้วช่วยตีความให้ภายหลังซึ่งเสียงโอมแบบฮินดูทางภาษามอญจะออกเสียงว่าอูมถ้าจะให้ผมช่วยหาคำศัพท์อะไรสักคำที่ใกล้คำว่าธี่หยดเท่าที่ผมมีในคลังคำศัพท์ก็คือแตะโยดซึ่งแปลว่าเอวนั่นเองครับ เอาละครับจากที่เราเล่ากันมาข้างต้น คือผีปอบธรรมดากับผีก้อมที่เป็นปอบเวอร์ชันอัปเกรดเป็นร่างบอสทีนี้เรายังสามารถแยกชนิดของปอบได้อีก5ประเภทนะครับโอ้แม่เจ้ามีอีก5ประเภทเลยเหรอเนี่ย จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ประเภทที่1ผีปอบธรรมดาคือคนที่มีร่างของผีปอบสิงอยู่เมื่อเจ้าของร่างสิ้นชีพวิญญาณปอบที่สิงในร่างก็จะตายตามไปด้วย ประเภทที่2ผีปอบเชื้อ คือหากในครอบครัวใดที่มีพ่อแม่เป็นผีปอบเมื่อตายไปลูกหลานจะต้องสืบทอดเชื้อสายการเป็นผีปอบต่อไปด้วยหรือในอีกแง่หนึ่งอาจจะเป็นการสืบทอดทางพันธุกรรมที่ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามก็ต้องรับสืบทอดกันต่อไปไม่มีวันจบสิ้นครับ ประเภทที่3ผีปอบแลกหน้าคือผีปอบที่มีความเจ้าเล่ห์มักชอบโยนความผิดไปให้ผู้อื่นกล่าวคือเวลามีผีปอบประเภทนี้เข้าสิงใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อถูกถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงผีปอบประเภทนี้จะไม่ยอมบอกความจริงและจะโยนความผิดให้คนอื่นโดยที่ผู้ถูกกล่าวถึงไม่ทราบเรื่องอะไรเลย ประเภทที่4ผีปอบกักกึก คือผีปอบที่ไม่ยอมพูดจนกว่าจะมีคนถามหรือจนกว่าจะมีญาติพี่น้องตามหมอผีมาขับไล่จึงจะยอมเปิดปากพูดความจริงว่าใครเลี้ยงดูปอบตนนี้ไว้ หรือมีใครใช้ให้มาเข้าสิงซึ่งในภาษาอีสานนั้นคำว่ากึกแปลว่าใบ้ และประเภทสุดท้ายครับปอบหมาดำเป็นผีตามความเชื่อของภาคเหนือและภาคอีสานมีลักษณะเป็นหมาตัวใหญ่มีขนสีดำและดวงตาสีแดงมีนิสัยดุร้ายมักจะปรากฏตัวตามข้างถนนเชื่อว่าเป็นร่างแปลงของปอบหรือเป็นสัตว์ที่ปอบเลี้ยงไว้เพื่อหาอาหารในเวลากลางคืน ยิ่งหมาดำกินอิ่มมากเท่าไหร่เจ้าของก็จะอิ่มมากตามไปด้วยและเมื่อไหร่ที่หมาดำเจ็บเจ้าของก็จะเจ็บตามไปด้วยครับและอีกข้อสงสัยที่ว่าทำไมปอบถึงต้องกินแต่ของคาวของสด ตามตำนานของทางพระพุทธศาสนาเล่าว่า ผีปอบคือผีสายยักษ์อยู่ในสายการปกครองของท้าวเวสสุวรรณชอบเข้าสิงร่างมนุษย์เพื่ออาศัยร่างนั้นกินอาหารโดยเฉพาะอาหารดิบๆหรือสัตว์เป็นๆเช่นหักคอเป็ดไก่ในเล้ากินหรืออาศัยร่างเหมือนเป็นร่างทรง แต่ใช่ว่าปอบจะเข้าสิงร่างมนุษย์ได้ทุกคนนะครับ เพราะคนที่ถูกปอบสิงนั้น ในอดีตต้องเคยนับถือผีเป็นที่พึ่ง และที่ระลึกยามมีทุกข์ จนเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติสืบต่อกันมา มีจิตผูกพันกับผี และทำกรรมแบบปาณาติบาตหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ส่วนในทางมนุษยวิทยาและสังคมศาสตร์ ได้อธิบายเรื่องปอบไว้ในอีกแง่มุมว่า ความเชื่อเรื่องปอบนั้นเป็นนกลไกการสร้างความเชื่อของคนในชุมชน เนื่องจากไม่ไว้ใจบุคคลแปลกหน้า หรือแม้แต่คนในชุมชนเดียวกันเอง ที่มีพฤติกรรมแปลกออกไป ซึ่งในสมัยโบราณ บุคคลที่โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบจะถูกขับไล่ให้ออกไปจากชุมชน แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเรื่องราววิญญาณผีที่เราได้เล่าถึง จากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนั้น ก็ยังคงเป็นความเชื่อโบราณของชาวบ้านต่างจังหวัด ที่ยังคงมีให้เราเห็นอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรครับ ฟังเรื่องที่ผมเล่าจบแล้วก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร พิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเทพแมวจะเล่าให้ฟัง